ไปค่ะ FC ค่ะ ยายพันธุ์จะพาไปเซเว่นค่ะ เซเว่นอยู่ใกล้ๆ ห้องพักนะคะ FC ค่ะ เฮาย่างไปเลยนะคะ บ่จำเป็นต้องขี่รถค่ะ มอเตอร์ไซค์เขาก็มีให้ยืมนะ แต่ว่ายายพันธุ์อยากเดินนะคะ FC ค่ะ เบิ่งบรรยากาศแบบ อันนี้ต้นอะไรนะผู้ช่วย
ต้นสน
เออ นะคะ เบิ่งบรรยากาศแบบช่วงเย็นๆ นะคะ ตอนนี้ประมาณ 5-6 โมงแล้วนะคะ
ใช่ ประมาณ 200 เมตรนะ เซเว่นน่ะ
บ่ไกลค่ะอุ๊ย
ไม่ไกล
ยุงกะมีอยู่ค่ะ นี่ห้องพัก อ่ะ ดู ช่วยดู นี่ค่ะ เป็นเนินแล้วก็
ทางขึ้นเป็นเนินขึ้นไป
ลงมาแบบนี้ ใช่ค่ะ แต่เราก็เลยแบบ เดินมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปเซเว่นนะคะ
ใช่
วันนี้เราจะกินเมนูเนื้อย่างนะคะ FC ขา ชาบูเนาะ FC ที่อยู่ในนี่ละ เพชรบูรณ์มาค่ะ มากินเนื้อย่างกับยายพันธุ์เด้อ เอิ้นสามคลิปแล้ว
สามคลิป เรียกทุกคลิป
เออ เรียกทุกคลิปนะคะ ตอนนี้อยากบอกว่าเริ่มเย็นแล้วนะคะ FC ขา อากาศเริ่มแบบเริ่มเย็นแล้วนะ
ก็เย็นแล้วไงเนี่ย จะมืดอยู่แล้ว
เอา จะมืดอยู่แล้ว บ่แม่น ใช่ อากาศ
อ๋อ
<laughs> นี่เซเว่นอยู่ตรงนี้ไม่ไกลค่ะ FC ขา เออ ผู้ใดสิว่ามันบ่เย็นบ่แม่นเด้ เออ ประมาณแบบเที่ยงนะ โอ้ย แดดร้อนเนี่ย
ร้อนเนาะ แต่ตอนนี้ล่ะ
ไม่ไหว ตอนนี้คือเริ่ม
ตอนนี้เริ่มแบบว่าไม่อยากจะอาบน้ำแล้วนะ
แม่น
มีน้ำอุ่นอยู่เนาะ
มีสิ
มีน้ำอุ่น
ไม่มีน้ำอุ่นเขาก็ดังไฟต้มซะแล้ว
นี่ไงเซเว่นถึงแล้วเนี่ย
เซเว่นแป๊บเดียว ไม่ไกลค่ะ จากที่พักเราเดินมาแค่กี่เมตรเอง
น่าจะ 200 เมตร
เออ ทีแรกก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มา ผู้ช่วยว่าเดินดีกว่านะคะ
เดินดีกว่า
เออ ไม่ไกล เราเดินมาแบบชิลๆ ดีกว่าเนาะ
นี่ไง ถึงแล้ว
ทางเขาอยู่ไหน
ไป
เดี๋ยวรอพี่สาวด้วยนะ พี่สาวมาอยู่ข้างหลังนะสิคะ โน่นนะ เดินตามมา
ไปซื้อของแป๊บนึง
เดี๋ยวยายพันธุ์ก็สินี่มาซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ พรุ่งนี้นะคะ เรากลับวันอาทิตย์เนาะ ต้องบอก FC ก่อน กลับวันอาทิตย์นะคะ เจอยายพันธุ์ที่เขาค้อก็ทักได้เนาะ ทักกันได้นะคะ บ่ยิงค่ะ บ่ยิง
ทักว่าอะไร ลืมรูดซิป
ลืมรูดซิป
<laughs>
ยายพันธุ์เจ้าคืออ้วนแท้
อ๋อ
เออ ได้นะคะ
นึกว่าลืมรูดซิป
เนี่ย เซเว่น เซเว่น
ไป แป๊บ ไปแป๊บ
เดี๋ยวยายพันธุ์ไปซื้อของกันนะคะ เด้อ พ้อกันจ้า
ไป เอาอะไร
ฝากซื้อแชมพู
แชมพู
นี่ อันนี้คุณเพื่อนฝากซื้อค่ะ Head and Shoulder แล้วก็
แล้วก็อะไรอีก
หลายอย่างอยู่นะ ผู้ช่วยมีอะไรที่ไม่มีไหม
มีอยู่นะ เอามาครบหมดแล้ว เอามาครบ
เซเว่นก็ของเยอะมาก
โฟมไง โฟมมาไหม ไม่ได้เอาโฟมมา
ไม่เอาไม่หนูเหรอ
ไม่ได้เอามา
โอ้ย
โฟมล้างหน้า
ผู้ซอยโฟมเฟิร์มกับโฟมให้กันเลย
ลืมแค่โฟม
ไม่เป็นไร ใส่อยู่หั่นละ เขามีสบู่กับน้ำมันโหลด
อ๋อ
แต่ว่าเป็นหยังบ่ซื้อ เปลืองเงิน
<laughs>
จะเอาตัวนี้มั้ง อันนี้เป็นโซดานะ
โซดา
น้ำโซดานะ
โซดามะนาว
ใช่ โซดามะนาว ครบแล้วนะคะ ผู้ช่วยถือของ เต็มไม้เต็มมือเลย
เต็มล้น
ล้น ล้นมือ เอ้า บางหันมาว่าเขาได้คำมันนี่ออกมาคำแล้ว เดี๋ยวรอพี่เล็กแป๊บนึง
ออกมามืด
เออ ออกมามืดเลยค่ะ นี่
ยังเย็นๆ อยู่เลยอะ
ดูดิ เต็มมือไหม เต็มไม้เต็มมือไหม
ล้น
นี่ ล้นมือ เดี๋ยวรอพี่สาวแป๊บหนึ่งค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวต้องเดินกลับนะคะ เราจะต้องเดินกลับที่พักเรา ไปผู้ช่วย
ไป Let's go.
Let's go. เออ ต้องสั่งดิ สั่งหรือยัง เออ กินหมูกระทะอากาศเย็นๆ
เพราะว่าเดี๋ยว
หมอกลง
ไม่รอนาน ต้องสั่งแล้ว
สั่งมาก่อนกินแล้วเดี๋ยวกิน
ใช่